สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆท่าน วันนี้ผม BEG.Chanel และเกม ARES VIRUS วันนี้ก็ยังไม่ได้ทำเนื้อเรื่องหลักเช่นเคย เพราะวันนี้ผมจะพาทุกท่านมาทำ side quest กัน อ่า คืออย่างนี้ครับ ผมรับภารกิจของหมู่บ้านนี้หมดแล้ว ของหมู่บ้านนี้หมดแล้ว หมดหมดทุกอันแล้วมั้ง และนี่คงเป็นภารกิจสุดท้ายที่ผมจะทำอ่า ในหมู่บ้านนี้ ท้าความก่อนนะครับ คือผมทำภารกิจอันนี้ได้ไปครึ่งทางแล้ว ครึ่งทางแรกก็แค่สอบถามข้อมูลนะครับ อ่า ง่ายๆเลยนะครับผมก็แค่นี่ลูกของตาลุงคนนี้เขาเป็นคนในหมู่บ้าน แล้วเขาก็ไปเข้าร่วมกับแบนดิต ตาลุงคนนี้จึงให้ผมไปตามเขา นั่นก็คือนี่ โดยให้รูปถ่ายเป็นเบาะแส นี่ เออลูกของลุงเนี่ย ชื่อนิก นิก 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 เออ นิก อ่า ใช่ และตอนนี้เบาะแสทุกอย่างชี้ไปที่ กิล กิลลี่วิลเลจ เอาเป็นว่าหมู่บ้านแห่งหนึ่งแล้วกัน ผมอ่านไม่ค่อยออก กิลลี่ กิลเลต กิลลี่ กิลลิส วิลเลจ ประมาณนั้นครับ ซึ่งวันนี้เราจะไปตามเขากลับมากัน part นี้อาจจะแปลเอาตลกตลกก็ได้ ตลกตลกตลกนะครับผม อย่าซีเรียสนะครับ ไป เอ๊ะว่าแต่กิลลี่ไปทางไหนวะ ดูแผนที่แป๊บ ไม่ใช่ อืม อ๋อ อยู่ทางนี้ครับ ทางขวาเลย โอเค แต่เราต้องผ่านหมู่บ้านนี้ก่อน ไป งั้นก็ไป ส่วน เอ่อ หมู่บ้านนี้ อ่า มันเป็นชุมชนใหญ่ อ่า ผมจะพูดสั้นๆแล้วกัน มันเป็นชุมชนใหญ่ครับ มีของให้แลกมากมาย อ่า ประมาณนี้นะ เยอะแยะเลย โอเค ผมไม่แลกให้ดูนะ มันเสียเวลา แต่ผมแลกก็ใช้เวลานานเหมือนกัน แต่ก็แลกของได้ระดับหนึ่ง อ่า ถือว่าเยอะมาก ในเรื่องของหมู่บ้านนี้ก็แค่ไม่ไม่ยาก พวกแบนดิตเนี่ยมันมายึด อ่า ไปแค่นั้นแหละ ชาวบ้านกับแบนดิตก็เลยปะปนกัน เดี๋ยวผม ผมจะพาทุกคนมายึดหมู่บ้านคืนในวันหลัง แต่วันนี้เราไปตามลูกชายของลุงกุ๊กคนนั้นกลับมาก่อน เอาไปกันเลย โอ้โห หมาหมาหมา โอ้ ซอมบี้ ซอมบี้ ซอมบี้ระดับสาม อืม Bandit โอ้แต่ bandit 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 อะไรหรอ โอ้ย ถ้าทุกคนจะให้ผมเคลียร์ตรงนี้เหมือนกับ community ก็ คอมเมนต์กันด้วยนะครับ โอ้โห โอ้โห จะอะไรกันนักหนาเออ เฮ้ย ถึงสักที ผมจะเรียกว่าไอ้ ไอ้อ่า ไอ้อืม ไอ้กุ้งแห้งแล้วกัน ไอ้นิกคนเนี้ย อ๋อ กำลัง ปล้นอาหารกันอยู่เลยเนี่ย โอ้ อ่า แล้วก็มีคนมาห้าม โอ้ ถอยไป ไอ้พวกลูกค้า อืม ฉัน แกคิดว่าฉันกลัวแกเหรอ เข้ามา ไอ้พวกลูกค้า โอ้โห อ้าว มันบอกว่ามันจะมาเอาทีหลัง เหมือนพวกเก็บสวยนะ ดูจากสถานการณ์เมื่อกี้ โอเค เอ ไหนว่านิก เรามาตามหานิก มีไหมเนี่ย อ๋อ แถวนี้ แถวนี้ ข้อมูลน่าจะแถวนี้ เกิดอะไรขึ้นอ่ะ ที่นี่อ่ะ Story there อืม คือเรากำลังอดอยาก อ๋อ ไหนว่าจะแปลตลกวะ สักนิดแล้วกัน เรากำลังอดอยาก แต่พวกเรา เอ้ย แต่ แต่ไม่มีอาหาร ประมาณนี้ เราควรแชร์ช่วยเหลือกันแล้วกัน ประมาณนี้ อืม ทำไมเขามีอาหารเยอะไม่ใช่เหรอ He must share เขาต้องแชร์พวกเรา หืม ฮีนี่หมายถึงใครวะ ผมยังจับใจความไม่ได้เลยเนี่ย ใครวะ หัวหน้าเหรอ อ่า คุยกับคนนั้นคนนี้ไป โอเค ลูคัสซอ ฉัน อ๋อ เหมือนพระเอกจะมาถามหาอยู่นั่นนี่ He often has with a Lucas คือไอ้นิกอะ ตามที่ผมบอกไป เมื่อกี้นะครับ มันเข้าร่วมกับ bandit เอ้ย bandit โอ้ย bandit bandit เออ bandit อะไรหรอ เออ ฉันเห็นเขาเมื่อกี้ แกซีกูด ฉันว่าเขาไม่มีทางเป็นคนดี พี่ไอ้นี้กำลังว่าไอ้ ไอ้กุ้งแห้งอะ ไอ้ ไอ้นิกอะ แค่ลบ อ่า อาหารพวกนี้ คือโดนขโมยมาใช่ไหมเนี่ย จากหมู่บ้านอื่น อ่ะ เดี๋ยวนะ อลูคัส ทีม เขาน่ะเหรอ เนี่ย ไอ ไอ้กุ้งแห้งนี่เหรอ นี่ เย่ มันนี่แหละ ไอ้แบนดิต เออ แบนดิต แบนดิต ผมลองไปแปลแล้วครับ แปลว่าโจรอะ ไม่อยากจะเชื่อ ไอ้กุ้งแห้ง ดูอยู่ คุณมีอาหารไหม Get away ซะอยู่ <laughs> ถ้าใส่หัวไปคุณไม่มีอะไร โอ้โห แรง มึง ถ้ามึงมีกำลังมึงคงจะปล้นกูแล้วใช่ไหมเนี่ยฮะ โธ่ โหดจ้า อ่า เออ ชูลี่ the rice juice เออ แชร์อาหารอะ อะไรวะ ช่วยแชร์อาหารเหรอ ที่สุด อันนี้แปลไม่ค่อยออกแฮะ <laughs> อืม Being author อ่า คือ อืม ฉันอ่ะ มาเพราะเหตุผลอื่นนะ โอ้โห อะไรเนี่ยแปลไม่ออกเลย วิกเน็ตเหรอ จุดอ่อนอะไรหึเฮ้ย อะไรเนี่ย อ้าว อ้าว เฮ้ย ไอ้นิกนี่หว่า ไอ้พ่อแกเรียกกลับบ้านนะ อ๋อ ฉันคงไม่มีกำลังนอกจากอัดแก และพาแกกลับบ้าน มาเลย อืม เอาไปสักดอก อืม เก่งนักหรอ ห้ากับคน อืม เดี๋ยวเดี๋ยว มัดต่อมัดดีกว่า เอ้ย อืม ห้ากับ ห้ากับคนแก่ ซ่ากับหมาเหรอ หืม มา อีกสองหมัดมา เอ้ย เอ้ย สลบไปซะไอ้กุ้งแห้ง สมน้ำหน้า โอ้ยเดี๋ยวนี่ อ๋อ ลิสแมน คนรวยเหรอ เฮ้ย นายเป็นใคร นิกฟาตูส พ่อของไอ้กุ้งแห้งสมมติมา จะอะไรวะ ชื่อคนแล้วเนี่ย standing ยังอยู่เหรอ เออ collect fiction นั่นนี่ for อืม เดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมลองไปดู อ๋อ พ่อเอกกำลัง ไอ้มิส ซันเดอร์สแตนดิ้ง <laughs> อะไรก็ไม่รู้เนี่ย ผมไม่รู้มันหมายถึงอะไร อาจจะหมายถึงชื่อหรือมั้ง แต่พระเอกกล่าวเมื่อกี้ว่านิก เข้าร่วมกับลูคัสแล้วก็ พวกนั้น ปกป้องเงินของพวกมัน เพราะอย่างนี้เลยบอกไม่ใช่ ไม่ใช่แบบนั้น เฮียฮี เอ่อ พวกนั้น have no ไม่มีอาหารจ่าย อ๋อ if เหมือนนิกจะเป็นคนดีเพื่ออย่างนี้ว่า he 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 never call it อ่า แล้วก็เขาไม่เคยปกป้องเงินอะไรแบบนั้น ว่างั้นนะ ไม่ไม่ เขาแก้ต่างเรียบร้อยแล้ว He don't แปลไม่ออกเลย Sorry Miss Sanders Sanders จูนอะไรเนี่ย อ่า ฉันจะพายกุ้งแห้งกลับบ้าน มา เอ่อ แล้วก็ช่วย ช่วยหามไอ้นิกเหรอ ช่วยดูแลมันเหรอ อ้าว สรุปไม่ได้ลูกกลับ อืม ยังแปลไม่ถูกเหมือนเดิมแฮะ แย่จริงๆอะ เอาสรุปง่ายๆเลยครับผมคือ เหมือนว่าไอ้นิกอะจะไม่ใช่คนเลว เหมือนมันจะทำงานอะไรอยู่แถวนี้ แล้วก็ นั่นแหละครับ แล้วมันก็ไม่ได้กลับบ้าน เพราะว่าลุงคนนั้นเหมือนจะไม่ให้กลับ แล้วก็ต้องอยู่ดูแลกัน แบบนี้นั่นเอง เอาละ ถ้างั้นเราก็ไปแจ้งข่าว แจ้งข่าว ไม่ใช่กุ๊กนี่หว่า สงสัยจำผิดอีกแล้ว อืม ไอ้กุ้งแห้งไม่ยอมกลับบ้านลุง เราต้องไปแจ้งลุง ไหนล่ะ ลุงไหนวะ อ้าวทำไมหิวอะไรตอนนี้ เออ อย่าเพิ่ง ลุงครับ ไอ้กุ้งแห้งไม่กลับบ้าน ฉันเจอนิกแล้วลุง เวยอี เขาอยู่ไหนอ่ะ ทำไมเขาไม่กลับมา กับนายด้วย อ่า แล้วนิกก็เล่าให้ฟัง อ่า That is awesome my awesome awesome ดีเหรอ อ่า เด็กดีของฉันเหรอ ใช่ไหมเนี่ย Take นี่ ได้โปรดฝากข้อความไปไปหาเขาอีกครั้งหนึ่งอันนี้ ที่ฮิมบอกว่านี่ อ่า ไม่ว่าจะทำอะไรถ้าเขาทำ เขาควรกลับมาบ้างเหรอ ประมาณนี้มั้ย โอเค เดี๋ยวผมจะบอกให้ครับ แล้วก็ take good care อ่า แล้วก็ ดูแลเขาด้วย ไม่ใช่ไม่ใช่ แล้วก็บอกว่า บอกเขาให้ดูแลตัวเองด้วย himself ก็คือเขา ไม่ใช่ตัว ไม่ใช่ผม เอายังไม่จบเลยเนี่ย โอเค ถ้างั้นเราก็จะ ไปอีกครั้งหนึ่ง เราจะไปอีกครั้งหนึ่ง อ่าฮะ อ้าว นี่ เออ นี่ อ่า ตอนนี้ เราต้องรีบสู้แล้วครับ ก็จะ อดอยากแล้ว และคัดซีนแทนอ้าว Hornet Man อะไรคือ Hornet เอ้ยเกิดอะไรขึ้น หรือ แต่แกคนรวย แล้ว แล้ว ไอ้นิก นิกกับตาแกคนรวยไปไหนอ่ะ ส่ง people to ฟรีอะไรวะ under รู้ครับ อ๋อ เดี๋ยวนะ set people to position อ๋อ มันส่งคนไปสู้กับ ผู้ติดเชื้อ ว่างั้นนะคนโหด exchange เพื่อแลกกับการปกป้อง ฟรี under ลูคัส under ลูคัสลีการ regulation regulation ลืมอีกแล้ว lobby บินฟรี เอาไปว่ามันทำช่วยแล้ว มันส่งคนไปตาย ชอลีครับ อ้าว หลังจากที่เราไปไม่นานแล้วก็ เป็นเพราะว่า เราไปตีไอ้นิกเข้า ทำให้นิกปกป้องชาวเมืองไม่ได้ แล้วก็ พวกแบนดิตก็เลยมาฆ่า ตาแก่ไป ฆ่าตาแก่แล้วก็เอาคนอื่นไปตาย โอ้โห ความผิดเรานะเนี่ย Nick was to to college. อ่า Nick was too weak to collect. พอเอ็นนับ ถ้าเป็นนิกนิกอะส่งอาหารทันนะมั้งประมาณนี้ อืม เขาถูก นี่มันเป็นความผิดของแก ถ้าแกไม่ทำร้ายนิก ถ้าแกไม่ทำร้ายกุ้งแห้ง ไอ้เรื่องแบบนี้ก็จะไม่เกิดขึ้น ไอ้ไปเถียงเขาสิ พอแล้ว เจอละ Supply are getting less and less. They would fight for supply by the group under fever คือ people อันนี้ผมแปลไม่ได้ ขอต้องขออภัยด้วยนะครับ โอ้อ้าว อืม หิวซะละ เดี๋ยวกลับมานะครับผม แป๊บหนึ่ง เอาละ มาบอกเรื่องทั้งหมดกับลุงดีกว่า อ้าว นินคุณกลับมา คุณได้ข้อความอะไรจากลูกชายฉันไหม ชาโซไลนิสแคป แคปทู ไปลูกคัดคืออะไรวะ ไม่รู้อีกแล้ว แล้วก็บอกทุกอย่างไป นี่ is not นี่มันไม่ใช่ความผิดของนาย ได้โปรดสัญญาอะไรกับฉันสักอย่างหนึ่ง What? ลูคัสจับคนหลายคน ผู้หญิงเด็กแล้วก็นิกไป Please save them ได้โปรดช่วยเขาถ้าเกิดนายทำได้ I will ตอบไปเลย ฉันมาเพื่อกวาดล้างอยู่แล้ว ฉันแก่ nothing nothing ฉันไม่สามารถช่วยนายได้หรอก Actually, I have something.
คือเมื่อกี้ที่ผมตอบไปคือพ่อเอกบอกว่า พ่อเอกจะช่วย แต่ว่างานของเขาต้องเสร็จก่อนก็คือตามหาสถาบันวิจัย ไอ้ตาลุงก็เลยบอกว่าฉันแก่ฉันไม่สามารถช่วยคนได้หรอก นิกบอกว่างานจะเสร็จก่อนเดี๋ยวผมจะจัดการก่อนงานจะเสร็จ ในคลิปต่อๆไปนะจ๊ะ I have something maybe you เอ่อมีบางอย่าง มันอาจจะ พวกมัน ใช้คุณ อ๋อ อาจจะเป็นประโยชน์ อ่า เป็นประโยชน์แก่เรา เฮ้ย จริงเหรอลุง ลุงจะให้จริงเหรอเนี่ย อะไรของมันนะไม่รู้แพ้ไม่ออก อืม แล้วก็ทำพันธสัญญาเลือดอีกแล้ว โอ้ โอ้ แต่ว่าได้ครับผม ได้อาวุธมาใช้ ว้า ได้ยา ได้ ได้กระสุนปืนด้วย สุดยอด กระสุนปืนนี่ ผมว่า น่าจะผลิตเองไม่ได้นะเนี่ย เอาง่ายๆ เมื่อกี้เรื่องราวทั้งหมดก็คือ ไปตามหา ไอ้กุ้งแห้ง ตามหาเสร็จแล้ว มันไม่กลับบ้าน <coughs> คราวนี้ลุงก็ใช้ไปบอกข้อความหนึ่งอย่าง อ่า แล้วก็บอกไปบอกมา คนในบ้านโดนจับ เขาไปไปต่อยหน้าไอ้ไอ้กุ้งแห้ง จนมันช่วยใครไม่ได้ คนในหมู่บ้านก็ตาย แล้วพระเอกก็กลับมา แล้วลุงก็บอกว่าไม่ใช่ความผิดของนาย แล้วก็สัญญากับฉันสิ ว่านายจะล้างบางและช่วยทุกคน แล้วพระเอกก็สัญญาพร้อมกับ ได้รับ ไอเทมมาสามอย่าง จบบริบูรณ์ครับ และคลิปวันนี้ผมก็ต้อง <coughs> ขอจบลงนะเพียงเท่านี้ สำหรับใคร อยากให้ผมทำอะไร ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ผมด้วย แล้วพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ